สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ <coughs> เสียงสิแปลกๆเด้อค่ะมื้อนี้ เป็นหวัด เบิ่งต้นสักค่ะ มื้อนี้สิย่างลงไปข้างล่างละ เพราะว่าสายยางอยู่ข้างล่าง สิหดแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะมื้อนี้ มันแตกอ่อนดีดีค่ะ <coughs> ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดแนวเก่าค่ะ หดสวน บัดนี้มีภาระมาเพิ่มอีกนิดหน่อย คือหมาน้อยมาอยู่นำ มาอยู่นำสามโตพุ้นเด้พี่น้อง เอาข้าวให้กินแล้ว นอนล่ะหมา สำบายปานหมาเพิ่นว่าอีหลีตั๊ว หังจักแม่นของไผ แม่นเขาเจ้าเอามาโผดหรือมันมาเองก็บ่ฮู้คือกันนะคะ สามโต แม่นพร้อมเด้ค่ะ บัดนี้ก็แล่นไปสวนๆกันอยู่ติ <coughs> มันโล่งเพราะว่าเอาหญ้าออกไปให้งัวแล้ว แต่ว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็ขึ้นค่ะ ขึ้นไวอยู่ พุ้นน่ะ ยามมื้อเช้าอากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ลมโซยๆค่ะ ก็แตกก็ยังดีอยู่ ยามมื้อเช้าหั้นอากาศดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเที่ยงๆบ่ายๆนี่ โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พอลงสวนยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงค่ะ แต่ว่ายามมื้อแลงก็บ่ค่อยเย็นเท่ายามมื้อเช้าหรอก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แตกดีดี อันนี้บ่ทันได้ถึงปีนะคะ พฤษภา เมษา พฤษภา ปลายเมษาหาปลูก ก็คือต้นพฤษภา ก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ต้นใดเพิ่นใหญ่ก็แสดงว่าปลูกก่อน ต้นใดน้อยนี่ก็ปลูกแซมทีหลัง เพราะว่าเราเพาะนำเรื่อยๆ ยางนา ประดู่ ใหญ่ไวอยู่นะคะ ต้นแดง บ่ทันได้มีเวลาเอาหญ้านำโคนนำหยังมัน แต่ว่าแถวนี้หญ้าบ่ค่อยขึ้นปานใดอะค่ะ เพราะว่ามันแห้ง แต่ว่าข้างล่างที่ย่างมานะคะ หญ้าเกิดหลายๆ ฝนนี่ยังสิขึ้นคักแล้วนะคะ พะยูงกับตะเคียนทอง ข้างล่างเริ่มเขียวนะคะ ที่แม่น้อยปลูกข้าวโพดไว้ แนมไปเริ่มเขียว แต่ว่าข้าวโพดบ่ค่อยงามปานใด เหมือนกับว่าที่มันแห้งเนาะ บัดนี้เฮาหดน้ำอยู่ แต่มันก็ยังแห้งอยู่ บ่พอน้ำบ่จัก เป็นแห้งๆ เป็นต้นบ่ซัดแหมค่ะ อันนี้ก็ปลูกถั่วไว้หย่อมหนึ่ง ปลูกถั่ว ปลูกข้าวโพดแซมกันไปค่ะ หดน้ำ หรือเพิ่นสิแย่งน้ำกันบ่ฮึ นะคะ ต้นบักฮุ่ง ต้นข้าวโพดก็เขียวดีอยู่ พุ้นน่ะนางเอกเพิ่น ยางนา <coughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เจ็บคอ พยอมลืมนา อากาศ โอ้ย ยามมื้อเช้า ลมว่อยๆ เลยล่ะค่ะ ต้นบักฮุ่ง อันนี้ต้นมะค่าโมงนะคะนี่ นี่ค่ะ ต้นมะค่า นึกว่ามันเพิ่นตาย เห็นบ่คะ ตอ เพิ่งแตกค่ะเนี่ย อันนี้เฮาเอาเม็ดมันมานะ เอาเม็ดมาเพาะเองนะคะ สั่งเม็ดมาในเฟซบุ๊กนี่ล่ะ แล้วก็เฮาเอาเม็ดมันมาใส่ๆๆ ให้มันแตกจักหน่อยนะค่ะ ให้มันมีแผล แล้วก็เฮาไปแช่น้ำ แล้วก็เฮาเอาหยอดถุง เนี่ยค่ะ เริ่มแตกแล้วนะคะ เนี่ย ตอนแรกเป็นตอไว้ ใบร่วงหมด เริ่มแตกละ ต้นบักฮุ่ง อันนี้ก็แตกคือกันค่ะ ยางนา แตกใบอ่อนดีดี หดน้ำแหน่นิดหน่อย หดหลายมันหลายต้นเนาะ ผู้หดผู้เดียวมันก็นั่น พอบ่ให้มันตาย พอให้มันแตกนิดๆ หน่อยๆ ก็พอเนาะ <coughs> คุณตาคุณยายมาเอาหญ้าไป ก็เลยเป็นโล่งๆ ลมพัด โอ้ย ตาออนซอน ข้าวก็สิเหลือง อาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิเห็นเหลืองแล้วนะคะ ถ้าเบิ่งค่ะ ปลูกบักหุ่งเทิงคันแทนา ฝนตกมามันสิหึมบ่นะคะ แต่ว่าคันมันบ่พายุเข้าเป็น 10 มื้อ 20 มื้อ มันก็สิบ่เป็นหยังดอกคือ แต่ว่าคันคือปีเมื่อกี้นี่ โอ้ย มาเดือนหนึ่ง ต้นหยังก็บ่เหลือ ขนาดไม้ป่านะคะ ตัวตายก็ตาย ตัวรอดก็รอด จั่งว่าถ้าเบิ่งปีนี้ เพราะว่าปีกายมันเพิ่งปลูกเนาะ มันก็อาจสิแบบ มันบ่ทันได้ตั้งตัว พายุใส่มันก่อน ปีนี้มันใหญ่แล้ว มันก็อาจสิทนได้เนาะ คันทนบ่ได้เขาก็สิว่าไม้ป่าบ่เนาะ เว้าว่า เพราะว่าอยู่ในป่ามันก็จะมีทั้งลมทั้งฝน ก็ยังต้นใหญ่อยู่ อันนี้ต้นแดง ต้นแดงนี่ก็เป็นแนวใหญ่ไวอีหลีนะคะ อันนี้ก็เอาเม็ดมาเพาะ เพาะง่าย เพาะง่าย แล้วก็ใหญ่ไวนำ ต้นบักหุ่ง ปลูกใกล้ๆ กัน จะได้หดน้ำจอกใส่กันนำ อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดมาปลูกล็อตหลังนี่บ่ค่อยซัดปานใด บ่ค่อยซัดนี่หมายถึงว่า มันบ่ค่อยสูง เหมือนกับว่ามันแห้งๆ ดินแถวนี้มันแห้งๆ แข็งๆ เนาะ ดินข้างล่างบ่ค่อยดีปานใด ก็เลยข้าวโพดบ่ค่อยงาม แต่ว่าไม้ป่าผัดแตกยอดดีๆ อยู่เด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อันสีแดงๆ อันคือยอดอ่อนนะคะ ยางนา นี่ค่ะ เฮ็ดก็เฮ็ด ผสมผสานกันไปแบบนี้ละค่ะ เฮ็ดบ่หลาย เฮ็ดพออยู่พอกินไปเนาะ อาทิตย์ก่อนข้างล่างงามๆ หญ้า คุณตามาตัดไปก็เห็นต้นไม้โผล่ขึ้นนะคะ ที่สูงๆ นั่น มีต้นประดู่ มีพะยุงพะยอมนะคะ อยู่ฝั่งนั้น ตะเคียนทอง ก็ขึ้นสูงอยู่ ต้นสะเดา ต้นสะเดาที่คุณตาถอยรถตำมัน มันแตกแล้วบัดนี้ แตกเสยล่ะ ใต้ต้นนั่นก็ต้นพะยุง อยู่สวนนี่พะยุงสิหลาย พะยุงยางนา พะยุงอะหลาย เพราะว่าเอาเม็ดมันมาเพาะเองว่ามันเกิดหลาย พอมันเกิดหลายก็ปลูกไปเรื่อยๆ ก็เลยเหลียวเห็นแต่พะยุงย่างไปหม่องใด ถ้ามันใหญ่ไวนำนะคะ เลี้ยงง่ายนำ จุ่มนี่ก็ข้าวโพด ฮอดข้างล่างแล้วนะคะ สิหดน้ำเด้บัดนี้ ฝั่งทางนี้ก็เอาอันแนวกินลงมาปลูกนำอยู่ เอาต้นบักม่วงมัน ม่วงมันลงมาปลูก บักม่วงมัน บักยม ปลูกปะเจาะปะแจะ ผาสิว่าหลักปูนอีหยังนี่ อันหลักกันคุณตามากลับรถหม่องนี่ แล้วจั่งสิบ่เจอใส่ต้นไม้ ก็เลยไปเห็นสัญลักษณ์ให้คุณตา คุณตาว่าอันแนวสัญลักษณ์มาไว้แนวว่าซั่น หม่องกลับรถ <laughs> โอ้ย ก็เลยเป็นเฮ็ดให้จุดให้คุณตาเห็น คุณตากับผู้เฒ่า แล้วมาซอยซ้ำนี่ก็ถือว่าดีหลายแล้วเนาะ เพราะว่าลาวอายุหลายแล้ว คุณตาคุณยายเนี่ย เพิ่นอายุหลายแล้ว เพิ่นก็ โอ้ย เพิ่นมาเฮ็ดซอย ก็ถือว่า <coughs> บุญค้ำอยู่ค่ะ มีพ่อมีแม่ยังอยู่ เพิ่นก็ซอย น้อยหลายก็เป็นกำลังใจให้กัน ฮอดหม่องหดน้ำแล้วเด้ค่ะบัดนี้ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ